สำหรับตอนนี้นะคะ เราจะบันทึกยอดยกมาต้นงวดของระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ เป็นยอดยกมาของลูกหนี้การค้า เราจะเข้าที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ แล้วเราจะคลิกที่ Workflow นะคะ แล้วเราก็จะคลิกที่ Set Balance Data โปรแกรมก็จะเข้ามาที่เพิ่มแก้ไขข้อมูลนะคะ Invoice ค้างชำระยกมา ของลูกหนี้นะคะ เราจะมาที่ประเภทของเอกสารนะคะ เราจะเลือก SI เพราะว่าเราอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เมื่อเราทำการส่งสินค้าใบส่งของเรานั้นนะคะ เราก็จะต้อง จัดทำใบกำกับภาษีด้วยนะคะ เราก็เลยเลือก SI เป็นใบส่งของใบกำกับภาษี แล้วก็ใบแจ้งหนี้นะคะ แต่ในกรณีที่ประเภทเอกสารเป็นประเภทอื่น ไม่ใช่ ประเภทเดียวกับ SI นะคะ เราก็จะทำการลบ SI ออก แล้วใส่จุดกด Enter นะคะ โปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลือกประเภทของเอกสารนะคะ ว่าเป็นเอกสารที่เราทำนั้นเป็นประเภทไหน แต่ในกรณีนี้เราจะเลือก SI กด Enter นะคะ ต่อมาเราจะมาดูที่เล่มเอกสารนะคะ อย่างที่เรากล่าวไปแล้วนะคะ เมื่อเราทำการลงโปรแกรม โปรแกรมก็จะทำการเตรียมเอกสารให้คือเล่มที่ 1 นะคะ จะเป็นรหัส 0001 นะคะ ขายเชื่อ ยกเว้นเคสที่ระบุมาให้ว่าจะให้ทำเอกสารเล่มไหนนะคะ เราก็จะทำการคีย์เป็นตัวเลขนั้นไปเลย ในกรณีนี้ถูกแล้วเราก็จะคลิกโอเค หน้าจอนี้นะคะคือรายการค้างชำระ invoice ยกมาของลูกหนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีรายการ เราจะกด F3 เพิ่ม สำหรับ 3 ช่องแรกนะคะ โปรแกรมจะไม่ให้เราแก้ไขนะคะ แต่จะดึงมาให้เราเห็นนะคะ ว่าเรากำลังบันทึกเอกสารอะไร เพื่อไม่ให้เราบันทึกเอกสารผิด เราจะมาใส่เฉพาะตรงเลขที่นะคะ คือรหัส 00001 นะคะ 04 ตัวแล้วก็ 1 เลขที่อ้างอิงเราจะใส่ 99801 นะคะ เลขที่ของ invoice ในวันนี้นะคะ ในใบนี้นะคะ ตั้งแต่ วันที่ 10 เดือน 12 57 เราก็จะทำการแก้ไข กด Enter นะคะ ส่วนวันครบกำหนดเราไม่ต้องแก้ไขนะคะ ปล่อยไว้อย่างนั้นได้เลย ต่อมาเราจะมาดูที่แผนกนะคะสำหรับรหัสแผนกเราสามารถใส่ได้เลย แต่ในกรณีสำหรับชื่อแผนกเราสามารถใส่ได้เลย แต่ในกรณีนี้เราจะใส่เป็นลบแล้วกด Enter นะคะ เพื่อเลือก แต่ในกรณีนี้เรายังไม่มีแผนก เราก็จะขึ้นว่าระบบก็จะขึ้นว่าไม่ระบุนะคะ สำหรับรหัสลูกค้าและชื่อนะคะ ต่อมาเป็นรหัสลูกค้าและชื่อนะคะ ในกรณีนี้เราจะคีย์เป็นชื่อลูกค้า คือ CDF นะคะ กดแล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมก็จะทำการเด้งขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกลูกค้าที่ต้องการ ในกรณีนี้เราจะเลือก CDF กด Enter นะคะ โปรแกรมก็จะทำการรัน รหัสลูกค้าให้ สำหรับหน่วยเงินนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าโปรแกรมนี้เป็นหน่วยเงินบาทอยู่แล้ว ต่อมานะคะเป็นประเภท VAT โปรแกรมจะลงเลือกให้เป็น ประเภทที่ 1 นะคะ คือ 7% แต่ในกรณีที่เราต้องการเป็นประเภทอื่น เราจะใส่จุด เรากด เราเลือกนะคะ เรากด Enter แต่ในกรณีนี้เราจะเลือก 7% สำหรับ VAT นะคะ VAT จะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ คือ VAT แยกนอกกับ VAT รวมใน สำหรับ VAT แยกนอกนะคะ คือ คิดต่างหาก แต่ VAT รวมในก็คือ คิดรวมกับราคาสินค้าแล้ว อย่างสมมุติ ราคาสินค้า 107 บาท VAT รวม ในนะคะก็คือ สินค้า 100 บาท แล้ว VAT ราคาสินค้า 100 บาท แล้ว VAT 7 บาท 7 บาท เราจะลองใส่ที่ยอดเงินยกมาสุทธินะคะ 25,000 จะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะทำการแยกมูลค่ากับ VAT ออก ให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งโปรแกรมจะถอด VAT ให้เราเห็นโปรแกรมสำหรับโปรแกรมนี้นะคะ จะให้เราคีย์เป็นยอดหนี้ซึ่งรวม VAT เพื่อเวลาเราคีย์ข้อมูลจะได้สะดวกสบายคือสามารถคีย์ข้อมูลได้เลย แล้วโปรแกรมจะแยกมูลค่ากับ VAT ให้ มูลค่าราคากับ VAT ให้เลย เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราจะคลิก F10 เป็นการบันทึกนะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วเราจะกด Escape ออกได้เลย กด Yes ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมจะขึ้นให้เราบันทึกเป็นใบต่อไปนะคะ แต่ในกรณีนี้เราจะบันทึกแค่ใบเดียวนะคะ เราก็สามารถกด Escape ออกได้เลยเหมือนกันค่ะ เช่นกันค่ะ กด ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ